สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านของปันสุขชาแนลนะคะ สวัสดีวันพุธที่ สิบเก้า ค่ะ เดือนมกราคมนะคะอะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้น้องเอางานเก่าเก็บนะคะ เก่าเก็บอายุประมาณ สิบ ปีอะค่ะ มาให้ชมนะคะ เป็นงานไหมบ้าน เป็นงานโฮนะคะ ผืนแรก อ่า เป็นไหมโฮ อ่า พิกุลนะคะ ตัวนี้สอดริมแล้วก็สวยมากค่ะ เนื้องานดีเป็นไหมบ้านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้ อ่า วันนี้งานเก่าเก็บมีมาสองผืนนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เอามาแบบให้แบบถูกๆไปเลย ท่านใดสนใจคือติดต่อสอบถามได้นะคะ ราคาดีๆค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ไหมเก่าเก็บมา อ่า สองผืนค่ะ วันนี้เป็นโฮทั้งสองผืนเลย เนื้องานดีนะคะ เนื้องานหนาดีสวยงามเหมือนเดิมค่ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ ทั้งสองผืนเลย ดูงานใกล้ๆค่ะ ผืนนี้ อ่า ลายค่อนข้างโดดเด่น เป็นพิกุลสวยมาก ใครตามหาสอบถามครูเอ็มได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ผืนแรกนะคะ สำหรับผืนแรก ส่วนผืนที่สองค่ะ สอดริมเก็บริมสวยงามเหมือนกันค่ะ เป็นโฮเหมือนกันค่ะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรนะคะ งานสามตะกอค่ะ ผืนนี้ สีประมาณนี้เลยนะคะ สีไม่ต่างจากภาพค่ะ ท่านใดสนใจยังสอบถามอีกมาได้นะคะ เนื้องานสวยงานดีค่ะ ใครพลาดรอบนี้ เอ่อ เสียใจนะคะ สำหรับคนที่ชอบ อ่า เก็บงานเก่าเก็บ อายุประมาณสิบปีค่ะ ไม่ ไม่เยอะมาก แต่ว่างานสวยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนกันมาตลอดเลย งานสวยๆค่ะ รีบจับจองนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะลงให้ชมเรื่อยๆ ขอบคุณพี่ๆที่ อ่า รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ